ัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยและมีอนุสาวรีย์ที่คนเชียงรายกราบไหว้กันมานานคืออนุสาวรีย์พ่อขุนเิงรายมหาราชและเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นวัดลอกขุนดอยตุงภูชีฟ้าเชียงแสนแม่สายน้ำตกปุณกอนแต่ก็มีสถานที่ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคือบ้านดำ ดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมาแนะนาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะที่ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะคือบ้านดํานางแรงค่ะบ้านดํานางแรงนะคะอยู่ที่หมู่ที่13ตําบลนางแรงอาเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย500เมตรนะคะบ้านดํานางแรงเป็นบ้านของอาจารย์ทวันดดชนียยังไม่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่นักท่องเที่ยวก็สามารถมาเยี่ยมชมบ้านของท่านได้นะคะ ตำนางแลเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในจังหวัดเชียงรายเพราะเป็นสถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามบ้านดำตั้งอยู่บ้านเลขที่414หมู่13ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจากมหาวิทยายลัยราชภัฏเชียงรายไปประมาณ2กิโลเมตรสำหรับการเดินทางไปบ้านดำขับรถจากมหาวิทยายลัยราชภัฏ ตรงไปเลยบริษัทแบ๊บซี่ไปประมาณ200เมตรเจอป้ายบ้านแม่ภูคาหมู่ที่1 3ตําบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซอยหนึ่งขับรถเข้าซอยตรงไปเรื่อยๆขับไปจนเจอป้ายบอกทางไปบ้าน,าน,านดรทวันดัชนีแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงไปจนเจอบ้านดำ ค่ะตอนนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมภายในพระวิหารนะคะเชิญชมท่านในเลยค่ะอาจารย์ทวันดัชนี ปัจจุบันอายุ62ปีเกิดเมื่อวันที่27กันยายนพุทธศักราช2482ที่จังหวัดเชียงรายเป็นบุตรของนายสีและนางบัวคำดัชนีเป็นบุตรคลสุดท้องในจำนวนพี่น้องสีคนมีบุตรชายหนึ่งคนบ้านอาจารย์ถวันดัชนีเป็นบ้านส่วนบุคคลตัวบ้านจะมีทั้งหมด32หลังในพื้นที่39ไร่ เป็นเอกลักษณ์ของท่านคิดเองออกแบบเองบ้านอาจารย์ถวันสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช2 5 1 8ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถือเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่อาจารย์ถวันเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโดยไม่คิดค่าเข้าชม ผลงานและชื่อเสียงของอาจารย์ทวันดัชนีได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวางเห็นได้จากสื่อสารสิ่งพิมพ์ภาษาต่างประเทศที่เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมายและนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งของอาจารย์ทวันดัชนี ประวัติการสร้างสรงสรค์ผลงานศิลปะนับแต่เรียนสำเร็จชั้นมันธยมที่จังหวัดเชียงรายอาจารย์ถวันได้เข้าเรียนศึกษาที่โรงเรียนพอช่างด้วยทุนการศึกษาของจังหวัดเชียงรายและเป็นนักเรียนพอช่างดีเด่นด้วยฝีมือการวาดรูปเหมือนจริงที่แม่นยำฉับไวภาพวัดเบนจมบบอพิษได้รับเลือกให้แสดงในหอศิลป์แห่งชาตินครโตเกียวประเทศญ,ญี่ปุน่นและแสดงในนิทรรศการศิลปะ ร่วมสมัยแห่งชาติประเทศไทยค่ะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะเยี่ยมชมโดมที่อาจารย์ทวันดัชนีนะคะได้สะสมของไว้ในที่ในโดมนะคะเชิญเที่ยวด้านในเลยค่ะ เยี่ยมชมโดมต่อไปกันเลยนะคะเมื่อจบจากโรงเรียนพอช่างในปีพุทธศักราช2500อาจารย์ถวันได้เดินตามแนวของดำรงวงอุปราช จิตกรรุ่นพี่นักเรียนทุนจากลำปางซึ่งเป็นผู้จุดป,ประกายให้เขาสอบเข้าเรียนที่คณะจิตกรรมปฏติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรภายใต้การอำนวยการสอนของาศาสตราจารย์ศิลป์พีรศีและสถาบันแห่งนี้ได้หล่อหลอมให้อาจารย์ถวันพัฒนางานจากภาพวาดเหมือนจริงไปเป็นภาพวาดที่ให้ความรู้สึกประทับใจแบบไทยแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่าง อาจารย์ถวันดัชนีกับพลตจตีหมอมหลวงราชวงศ์คึฤกริ์ปราโมชซึ่งเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตและวิธีคิดที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเขาเป็นอย่างยิ่งอาจารย์ถวันดัชนีจัดเป็นบัณฑิตคนหนึ่งในจำนวนไม่กี่คนของมหาวิทยายลัยศิลปกรในขณะนั้นที่สามารถเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นแท้จริงแล้วจะได้เพียงอนุปริญญาและหลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยายลัยศิลปากรแล้วด้วยการสนับสนุนของศาสตราจารย์ศิลป์พีรสศีคณะบดีในเวลานั้นอาจารย์ถวันได้รับทุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมและการศึกษาของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เป็นเวลา5ปีที่ราชวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติในประเทศเนนธอร์แลนด์ภาพลักษณ์ของอาจารย์ถวันดัชนี ภาพลักษณ์ของอาจารย์ทวันดัชนีที่ปรากฏต่อสาธารณชนคือชายร่างสูงใหญ่ค่อนข้างเจ้าเนื้อแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเหนือสีคลามเข้มมีเขี้ยวเล็บกระดูกสัตว์ป่าเป็นเครื่องประดับนับตั้งแต่อายุ55ปีไม่เคยใส่เครื่องประดับกายชนิดใดเลยรูปลักษณ์ที่ปรากฏแก่คนทั่วไปเช่นนี้เป็นจุดยืนยันอันเด่นชัด ของอาจารย์ถวันดัชนีที่ไม่ยอมรับแฟชั่นหรือกระแสวัฒนธรรมทางวัตถุใดๆชีวิตส่วนตัวเป็นคนสมถะกินน้อยนอนน้อยทำงานมากมีงานวาดรูปเป็นกิจนิสัยตลอดชีวิตไม่เคยข้องแวะกับอบายามุกหรือสิ่งเสร็จติดใดๆเป็นคนตรงไปตรงมามองโลกนี้แง่ดีมีอารมณ์ขันอาจารย์ถวันศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ปฏิบัติตามหลักมัชฌิมาปฏิปทาไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปปฏิบัติสมาธิด้วยการทำงานวาดรูปจึงสามารถนำปชำัชญาธรรมในพุทธศาสนามาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะจนได้ชื่อว่าเป็นสื่อกลางเชื่อมโลกตะวันออกแล้วตะวันตกเข้าหากันในยุคป,ปัจจุบัน การทำประโยชน์เพื่อสังคมอาจารย์ถวันดัชนีมีโภกทรัพย์อันเกิดจากการวาดรูปค่อนข้างมากในความรู้สึกของคนทั่วไปแต่สำหรับอาจารย์ถวันแล้วเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสูงสุดเงินไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆมากนักเขายังคงเป็นอาจารย์ถวันดัชนีผู้มีชีวิตเรียบง่าย นอบน้อมถ่อมตนยังคงกินน้อยนอนน้อยทำงานวาดรูปมากสม่ำเสมออยู่เช่นเดิมอาจารย์ถวันพันเงินส่วนใหญ่ไปทำประโยชน์แก่วงการศิลปะทั้งการศึกษาและการสร้างสรรค์เขายังหวังอยู่ว่าวันหนึ่งสังคมไทยจะให้ความสัมพันธ์แก่ศิลปะและการสร้างสุนทรียรสให้แก่ผู้ตนเขาทุ่มเทเวลาส่วนมาก ูมฟากศิลปะสถานที่ชาวบ้านเรียกว่าบ้านดำนางแลที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิดให้กลายเป็นสถานที่ทางการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติด้วยการจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นบ้านในเนื้อที่กว่า100ร้อยไร่ประกอบด้วยอาคารแบบสถาปัตยกรรมท้องถิ่นภาคเหนือกว่า25หลังและอาคารสถาปัตยกรรมท้องถิ่นประยุกต์หลายหลัง สำหรับจัดแสดงศิลปะพื้นบ้านซึ่งเป็นผลงานสร้างสารรค์ของช่างท้องถิ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นเหล่านี้อาจารย์ทวันดัชนีใช้เวลารวบรวมความตั้งใจมาเป็นเวลานานกว่า25ปี ตลอดร,ระยะ25ปีที่ผ่านมาอาจารย์ทวันดัชนีอยู่เบื้องหลังการรวมตัวของช่างผู้รังสรรค์ศิลปะทั้งช่างในท้องถิ่นและภาคอื่นๆของประเทศไทยเพื่อเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมทางศิลปะอย่างเป็นรูปธปรรมมีผลงานศิลปะหลากหลายออกสู่สายตาสาธารณชนซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากและยังได้บริจาคเงิน12ล้านบาทจัดตั้งมูลนิธิทวันดัชนี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช2539ด้วยการใช้ดอกผลจากกองทุนนี้สนับสนุนการศึกษาของสถาบันที่ถวันเคยเกี่ยวข้องได้แก่โรงเรียนเชียงรายวิทยาคมโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายวิทยาเขตพอช่างและมหาวิทยาลัยศิลปกรให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์สถาบันละสิบทุน ตลอดมาจนถึงปัจจุบันทุนสนับสนุนสอนศิลปะไทยโดยด็อกเตอร์กมนทัศนัยชลีศิลปะแห่งชาติทุนวิจัยแก่มูลนิธิหม่อมหลวงมานิตชุมสายณะอายุทยาทุนมูลนิธิบ้านอาจารย์พลตีหม่อมหลวงราชวงศ์ครุตธิ์ปราโมดมูลนิธิพลเอกเปรมติสุรานนท์องคมนตร,ราาีรัฐบุรุษมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง สำนักง,งานศิละปะวัฒนธรรมสถาบันราชพัชเชียงรายบุรณะปฏิสังขรณวังพญาไทยกรุงเทพสถานที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้อย่างหนึ่งซึ่งทุกคนสามารถเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามและลมลื่นได้ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงรายาก็อย่าลืมแวะไปบ้านดำ ของอาจารย์ทวันเดชนีที่ตำ,ตำบลน,นางแลอำเภ<พ>อเ <พอ S 2> มืองจังหวัดเชียงรายค่ะและนี่ก็เป็นสถานที่ที่ท่านสามารถเยี่ยมชมได้คือบ้านดำนะคะที่ใกล้กับมหาวิทยายลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ